หอมก็หอม
ถ้าคนกินบ่เป็นก็สิว่ามันเหม็นอะมันขิวอะ
เออ
ไม่ ยังไม่ได้ว่าเหม็นเลย
อืม
อืม
หมด เอาเอาเหล่ากลมนั้นมาส่งนะ
มันกินกุ้งมันว่ะแม่น
กลมนั้นตักแห้งเนี่ยนั่นเอามาส่งเขาเลย เดี๋ยวนี้สาวหมดเอาเบิ่งคลิปนี้แล้วเอาเหล่ามาส่งเดี๋ยวนี้
ถ้าเขาเอามาส่งสกาเอาน้ำเขาบ่เอา
อืม
เอาให้มันว่างไปย่างไปเอาเลย
บ่ย่าน ไล่มันหนี
ได้มัน
บ่เดี๋ยวสิจำเจียวเจิดมาให้มันกิน
จ้าไปตัดเอาไปตองมาสิพาเฮ็ดพิธี
เอาอีหลีบอก
แล้วที่
ไปแม่
เข้าไปเอาอีหลีเด้
คลิปนี้
กินอะไร
คลิปนี้ก็สิปรุงผ้าเขาวให้สับปะลือ
กินยัง
มันจะได้เลี้ยว
ซอยจุ
เธอซื้อมาแบรนด์เดียวนะ
เอาให้เขาซื้อจะแบน
เขาบอกว่าเอาเหล่ากลมนึง
เอาเอาเอาเหรอกลมเหรอ
เครียดให้ได้ในเห็นกูกินเหล่าแบรนด์หนึ่งสมี
เอาเขาได้ยินว่าแบนเนาะ
ดูถูกกูน้อยไปบอก
บอขอโทษได้ยินว่าแบนอีนี้
กินซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวจังซื้อราคากินตาม
อืม
อีนี้
มัน
รู้สึก
เขาบอกว่าซื้อเหล่ามาให้น้ำกลมนึง
เปลือง
อืม
ได้ยินว่าแบนเนาะก็เลยไปซื้อแบนมาเนาะ
วันนี้เราทีมงานเขาก็เหลือกันสำนีละนี่สี่คน
แล้วก็ซ้ำนี่แหละ อนาคตก็จักเพิ่นได้สิลุยๆไปอีกเนาะ เอา
วันนี้เรามาฉลอง
ไม่
ขนม
วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะ
อันนี้น่าจะขยับมาตรงนี้อีกน่ะ
เนี่ย
มันมันเคียงมากเลยให้เรานั่งอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออ เธอ
มานั่งสนามหญ้าเขาอย่าง
อะไรไม่
มาตั้งไว้ก่อนมานั่งก่อนหมู่แม่ว่าเมียนว่าหยัง
สวยเลย
บ่เมียนอะไร
ขาเอา
ก็จะน่ะ
ว่างก็ว่างเด้อผู้บ่าวเพื่อนตบปังหูเดี๋ยวนี้เด้
ไม่ ก็จะนั่งตรงนี้ จะนั่งตรงนี้
อืม
อืม
เกี่ยวกับเสื่องอยู่เนาะ
อืม
ก็เขาเขาจะนั่งเก้าอี้
อืม
ผู้บ่าวเพื่อนฟังไว้บ่ได้โหดเด้อ
ผู้บ่าวเพื่อน
แก้วคือสิบกแล้วแท้
เอา
เออ
ไปมาว่างกันเนาะเลย
ดึกเอาดึกเอาเด้อ
อืม
แม่นตัวเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ไก่เนาะ
กูก็หายหิว
ไหนยกมา
ยกอะไร
ตอดถอยกัน
อืม
ทั้งเลยกินอันนี้อ้าวกินอันนี้ได้บักหลาเอ้ย
มันสิปีนห้อง
นี่กินอันนี้นี่จุ่มจุ่มสิ
ให้จ้ายักมานี่อีกเออเฮาเฮานางเท่านี้ดี
เดี๋ยว อืม
จุ่มสิ
เขาสินั่งเก้าอี้เขาก็หันดาก
บอสนี่เอานี่มาอีก
อ๋ออืม
เห็นมูนี่ยามาอย่าบอก
กินแทนเหรอเด้อตะดมกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
บ่
แทนแล้ว
ยกไอ้ดมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยก
แซ่บเลยบ่แซ่บ
จ้า
เอา
ยก ยกคนละขา
เดี๋ยว
เอา
เอาไป
ตั้งเอียงเอียงอยู่เว้ย
เฮียเฮีย
เฮาละคืด
นี่นี่เอาใส่
อ่ะ
นำอยู่
ไม้เอาใส่ลิ้นไม้นี่
อืม
โอเค
เออพอดี
เอ อ
เออนี่
จังซี่
เขาสิถ่ายคลิปกินน่ะนะ
เอาแม่บอก
บ้าบอมาก
ไม่ทำ กินกับสาวกิ๊บพอดีเลย
โอ้
อะไร
กินที่น้ำตาไหลคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก ผู้น้องหนึ่งก็คำควรนำอันนั้นอยู่หนึ่งก็คำควรนำโควิดอยู่สิซื้อมาให้กินก็บ่เอาปฏิเสธเราว่าซั่น
อืม กินบ้านในแซบดอกตอนนี้กำลัง
อืม
เอาหมูว่างไปเครื่องเนี่ย
ไข่
นี่เด้อเอ้
โอ๊ย
อันนี้เลยอันนี้ของมึง
ไปแล้ว โซดาเนี่ย
จานยางไปเอานะเปิดเนี่ย
อันนี้ของน้องมดของน้องมดอัน
โอเค
ทางตู้เย็นทั้งเตียงนั่นแหละ
นี้
ยังไง
เอากินให้เบิ่งแหน่เพื่อน
เขากินยังไงนี่
อันที่ว่าห่อตับแหมโห
อุ้ย อืม
อันนี้ของน้องมด
เดี๋ยว สมมันคือว่านี่ฮะ
อันนี้ของน้องมด น้องมดมันสิกินหยังน้องมดมันหายากมันกินยากฝรั่งก็ดากออกดากออกอยู่
นี่เหรอคลิป
เธอเขาใช้มือหยิบเขาไม่ได้ใส่ซ่อนเสียบ
อืม
ก็อยากชอบชอบเสียบเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าแป๊บนึง
อยากลองชิมตับหวานอะ โอ้ย
อืมเผ็ด
อาหารเบิดแบบนี้ไม่แถว
กินอะไร
กินนี้
เอากินให้ตรงไหน
อืม
ละก็เอาโต๊ะถึกโต๊ะไงไปนั่งโต๊ะหน่อยตังน่ากินกันเลยตัวหันไปหาบักแดนอืมมันอยาก
นั่น
มันอยากบักแดน
อืมเขาเป็นน้องสิ
พี่กับน้องยาน
ไปนั่ง
นั่ง
กัน
กินอยู่เตียงก็ได้อยู่โต๊ะน่ะเออเดี๋ยว
ดีๆแน่
อันนี้ก็กินแล้วละหมดเอ้ย
หมูสุกตักเขาวกินเลย
แค่นี้ละหมด
เชิญมาเอา
นั่งดีๆแน่
มันมีคนมาเขาหีบอะไรหมดเอ้ย
มันออกมาสวัสดีเขาล่ะ
อืม
เจียวเสบเถอะวะเหมือนวะ
ใครทำ
เจียวเสบ
เอาตู้ตู้ตู้ให้มันกินนี่ไหมตู้มันกินนี่ไหมคือ
เรา
มันออกมาสวัสดีเขาแล้ว
ตัวไหน
นี่
สวัสดีสวัสดีเขาอะไร
อะไร อ๋อให้เก็บอันนั้นแน่เลยนี่
เป็นยังครับพนักกิจบ่
อืม
อยากลองอะ
กะเรียนเชิญ FC แล้วช่วงนี้ก็สิบ่เห็นสัปเหร่อครับเมื่อวานแกว่าสักตายครับ
ลองกินมั้ง เดี๋ยว บันจ๋ากินดู กินเนื้อดิบ
คันเนื้อคันโต
อืม
กินทำยังไงเด้อ
คิงฮ้อน
ไม่
ลองเบิ่งอ่ะลองเบิ่ง
เบิ่งคนงามในเธอนึง
ก็บ่เคยกิน
ซีเมือง
นี่อ่ะเออ ก็
ไม่
หยิบเบิ่ง
แล้วก็
นั่นนะว่าแต่เขาใส่สมเจ้าของก็ใส่สมคือกันแหละ
อืม กินเมือง
ที่เห็นเขาห่ออันนี้อะ
เอาลอง เออเอาลองเอามือ
แต่บ่ต้องเป็นบุญตาเด้อ
เออเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่เจ้าแม่กวนอิมกินซอยจุ
ปานนั้นเลยว่าบ่กินเนื้อ
อุ๊ย เขาลาออกแล้ว
แม่นบ่แล้ว พี่น้องแลมโบ้ตัวนี้
กินอยู่
ปานนั้นแหละบ่กินเนื้อ
อืม
อาปากคำยังไงเด้อ
อุ๊ย
แซ่บเด้อ
อาปากคำยังไงปึ๊บ
อื้อเป็นเหลียกตาลานเอ้าขอ
อืม
ผู้บ่าวมักบอกผู้สาวกิน
อนุญาตแซ่บโลกกัน
ใส่บ่
ซอยจุ
อืม
ใส่บ่
มักบ่ผู้สาวกินซอยจุ
อืม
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 มาเด้อ
เอาผักไหม
เอา
โอ้ไม่หมกไหล
อ๋อ
อืม เออ อร่อยดี
เอา
อ๋อ
เห็นบ่
เจียวบ่ค่อยเผ็ดพอดีเนาะ
อืม
หนำบ่แหลก
อิ่มยัง
อันเนี้ยเหนียวเหนียวปะ
ธรรมชาติ
ตับอร่อย
ว่างคุณจ๋า
บ่กล้ากินตามไหม
แต่เนื้อมันสดมากเลย
อืม
เนื้อสด
อืม
อุตส่าห์มาฉลองกับหมู่พวก หมู่พวกก็หายเบิด
นี่คุณเกม
วัยรุ่นสองขีดเบิด
มีแต่คนเกม
ก็เหลือเราแค่นี้
เราไม่ติดเพราะเราไม่ตรวจ
อืม
ติดคือคนตรวจ
รอหมูย่าง และ.